อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของลำโพงบลูทูธ DIY นะฮะก็คือ ตัววัดโวลต์เช็คแบตให้กับตู้ลำโพงบลูทูธนะครับนี่นะฮะตัวนี้นะครับ และก็มีคำถามจากเพื่อนนัก DIY นะครับที่สอบถามเข้ามาว่า ตัววัดโวลต์ตัวนี้นะฮะสามารถใช้กับแบต 3.7 โวลต์ได้ไหม คลิปนี้ผมก็เลยมาทำคลิปพื้นฐานในการใช้งานตัววัดโวลต์สำหรับแบตลิเธียมไอออนที่เราจะประกอบลงตู้ลำโพงบลูทูธเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีวิธีการต่อยังไงนะครับเป็นคลิปสั้นๆเกร็ดความรู้พื้นฐานในการใช้งานบอร์ดวัดแบตวัดโวลต์นะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับตัวบอร์ดเช็คโวลต์กันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเช็คแรงดันนะครับเช็คแรงดันหรือว่าเช็คโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ จะใช้กับแบตลิเธียมไอออนนะครับ18650นะฮะนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวบอร์ดนะฮะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับตัวบอร์ดกันนะครับ เราจะต่อแบตเนี่ยเข้าในจุดนี้นะครับอันนี้คือขั้วบวกนี่คือขั้วลบนะฮะ นี่นะครับต่อเข้าในจุดนี้นะฮะ แล้วก็ มาดูตัวนี้นะฮะถ้าเกิดเราไม่ต่อนะครับถ้าเกิดเราไม่ต่ออะไรเลยนะฮะแล้วก็ไปวัดโวลต์วัดแบตเนี่ย เวลาเรากดสวิตช์หรือว่าเราต่อแบตเข้าไปเนี่ย ไฟจะติดเฉพาะเส้นขอบนะครับนี่นะฮะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็จะใช้ตาม jumper ที่เขาระบุมานะครับ อย่าง S1 นะครับก็ใช้แบต 3.7 โวลต์นะครับแบต1ก้อนนะครับหรือว่า1เซลล์นะครับ S2 ก็2ก้อนอนุกรมกันนะครับ S3 ก็3ก้อนอนุกรมกันนะฮะ S4 S5 S6 S7 S8 เนี่ย จะอนุกรมกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ S1 เราก็จะวัดแบตก้อนเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ S2 เนี่ยก็จะเป็นแบตอนุกรมกัน2ก้อนนะฮะแต่ตัวนี้เป็นแบตขนานก็จะต่อแบบ S1 เหมือนเดิมนะครับนี่นะฮะ ถึงแม้จะเป็น2ก้อนแต่ว่าเขาขนานกันก็เปรียบเสมือนกับ 1S นะครับนี่นะฮะ พอดีผมไม่มีแบต12โวลต์นะครับพอดีใช้งานหมดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ S5 นะฮะนี่นะครับคือ S5 S5 เนี่ยแบตทั้ง5ก้อนเนี่ยนะครับเขาจะอนุกรมกันนะครับเวลาเราต่อใช้งานเราก็ต้องมาต่อที่ S5 นะครับนี่นะฮะเราก็จำตรง S5 นะครับนี่นะฮะถ้าใช้12โวลต์12โวลต์จะใช้แบต3ก้อนนะครับ3ก้อนก็ต่อที่ S3 นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะต่อ S1 แล้วก็ S5 ให้ดูนะครับ แล้วก็มาวัดดูนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงการใช้งานก็ต่อตามวงจรที่ผมขึ้นให้ดูนะฮะสายสีแดงจะผ่านสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับเป็นขั้วบวกของวงจรนะครับสายสีดำก็คือเข้าตรง ตัวบอร์ดเช็คโวลต์เลยนะครับ ตามวงจรที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะฮะสีแดงก็คือขั้วบวกจากแบตนะครับ สายสีดำคือขั้วลบจากแบต นะฮะ การทำงานของวงจรนะครับ เวลากดสวิตช์นะครับ วงจรจะต่อนะครับ เราก็เช็คแบตได้นะฮะเวลาเราไม่กดก็ไม่มีการต่อวงจรนะครับ ก็จะทำให้ไม่มีการเปลืองแบตนะครับ ถ้าเกิดว่าต่อสวิตช์ หน้าสัมผัสไว้เลยนะครับ ก็จะทำให้เปลืองแบตนะฮะไฟโชว์ตลอดนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานเฉพาะตอนที่กดนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะฮะเรียกว่าสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มต้นที่แบตก้อนเดียวก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบต 3.7 โวลต์นะฮะผมจะวัดไฟให้ดู แบตก้อนเดียวนะครับ แบตลูกนี้มีกี่โวลต์นะครับ วัดไฟ DC นะฮะ 3.3 โวลต์นะครับ3.3 โวลต์ อันนี้คือแบตต่ำนะครับ อันนี้คือแบตต่ำนะครับ จริงๆต้องแบต 3.7 โวลต์ขึ้นนะครับ แบตชุดนี้ 4 โวลต์นะครับ 4 โวลต์นี่คือแบตสถานะ เต็มนะครับ 4 โวลต์เนี่ย 3.7 ถึง 4.2 เนี่ยสถานะจะเต็มนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ มาดูสถานะ 3.3 ก่อนนะครับว่า ตัววัดโวลต์จะขึ้นกี่ขีดนะครับ ผมต่อ jumper ไว้ที่ S1 ครับ เดี๋ยวมาต่อแบตกันนะครับ นี่ สายสีแดงก็ต่อที่ขั้วบวกของแบตนะครับ แล้วก็สายสีดำต่อที่ขั้วลบนะครับ นี่นะครับ เวลาต่อเนี่ย ไอชุดนี้เราจะไปเข้าแอมป์จิ๋วเลยนะครับ ชุดนี้จะไปเข้าแอมป์จิ๋วนะครับ แต่อันนี้คือผมต่อให้ดูเฉพาะการวัดแบตนะครับ เดี๋ยวเปิดกดสวิตช์เช็คนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ติดแค่ขีดเดียวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือแบตเนี่ยสถานะขีดเดียวเนี่ยที่เราวัดเทียบนะก็คือ 3.3 โวลต์นะครับ นี่นะฮะ ขีดเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาวัด แบตที่มี แรงดันอยู่ 4 โวลต์นะครับ เดี๋ยววัดดูนะครับ 4 โวลต์จะขึ้นกี่ขีดนะครับ นี่นะครับ 4 ขีดนะครับ ขึ้น 4 ขีดนะครับ อันนี้คือสถานะแบตเต็มนะครับ นี่นะฮะ ในกรณีที่เราวัดแบต จำนวน 1 เซลล์นะครับ หรือว่า S1 นะครับ นี่นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการวัดแบต 5 เซลล์ หรือว่าไฟ 21 โวลต์นะครับ แต่เราต้องเอาตัว jumper 1 ออกก่อนนะครับ ผมก็จะใช้หัวแรงนะฮะในการเขี่ยตะกั่วออกนะครับ นี่นะครับออกไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการ เติมตะกั่วในตำแหน่ง S5 นะฮะนี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะมาดูไฟนะครับว่ากี่โวลต์นะครับ ไฟ 20 โวลต์นะครับ แบต S5 เนี่ยจะเต็มอยู่ที่ 21 นะฮะตอนนี้ไฟมีอยู่ 20 โวลต์นะครับ 20.45 นะฮะ เดี๋ยวมาวัดดูนะครับ สีดำนะครับที่ขั้วลบนะครับ ก็สีแดงที่ขั้วบวกนะครับ กดเช็คดูนะครับ นี่นะครับ ขึ้นสถานะเต็มนะครับ นี่นะขึ้นสถานะเต็ม มาดูเปอร์เซ็นต์แสดงผลของตัววัดโวลต์นะฮะ1ขีดจะเท่ากับ 25% นะครับของแบต2ขีดจะเท่ากับ 50% ของแบต3ขีดจะเท่ากับ 75% ของแบตและก็4ขีดจะเท่ากับ 100% ของแบตหรือว่าแบตเต็มนะครับและก็ถ้าแบตต่ำกว่า 25% จะติดเฉพาะขีดแดงเป็นกรอบเท่านั้นนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับในการต่อใช้งานเบื้องต้นนะครับตัววัดโวลต์เช็คโวลต์นะครับที่เราจะต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วลำโพงบลูทูธนะครับ ซึ่งการต่อก็ไม่ได้ยากนะฮะก็มีอยู่แค่นี้นะครับและก็ในส่วนนี้เราก็ไปเข้ากับแบตนะครับ ซึ่งวงจรนี้จะขนานอยู่กับแบตนะครับซึ่งสายอีกคู่หนึ่งจะไปเข้าสวิตช์ main แล้วก็แอมป์จิ๋วนะฮะตัวนี้จะไม่ผ่านสวิตช์ main นะครับนี่นะฮะจะต่อตรงได้เลยนะครับแต่ว่าผ่านสวิตช์กดติดปล่อยดับเฉยๆนะครับ จะติดเฉพาะเวลาเรากดนะฮะจะไม่เปลืองแบตนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY หรือว่าอยากจะสนับสนุน Channel JEK DIY ก็สามารถกดที่ปุ่มขอบคุณได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ